มันไม่ปก
ตอนนี้ก็มาอยู่ในคุกกันแล้วนะ
เรื่องอะไร
ทับทิมจะทำอะไร
แล้วไข่เจียวกิน
ไหนลองเจียวไข่สิ
เจียวอะไร
เจียวไข่ เจียวยังไง
เจียว
ทับทิมไข่เจียวเสร็จยัง
เจอแล้วร้อนอยู่ มีได้แล้ว
อีกคนนึงน้ำมันนะ
เออ
มาเอาคนมาเอามาคนละกันสิลูกมา
เฮ้
มาดูจะ
ย
อะไรของอาเพียง
กินอันไหน
อ่ะ
อันนี้อ่ะ
เอาวางช้อนวางเลย คิดนานแต่ไปเดินออกไปมันยุงเยอะไป
ของอาเพียง เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวดี
ได้ได้กินไปดูเร็วได้กินกันดูเสร็จแล้วก็กินได้เลยพี่อยากขอให้ถ่ายไว้ก่อน
เอาทำไมไข่มันเป็นรูๆอ่ะ
ไข่อะไรเป็นรูรู
เนี่ยมันเป็นรูๆอะ
อืม
รู
ขอน้องไม่เป็น เป็นนิดเดียว เป็นแต่ว่าเป็นนิดเดียว
ช้อนด้วยหนู
ๆถ้าหนูอ่ะทำท่าแบบกินแบบเนี้ยเหรอ
บอกให้เริ่ม
เริ่มแล้ว
ให้หนูบอกว่าอะไร
มันกินข้าวหมดแล้ว ไม่เหลือแต่เม็ดเลยอะเนี่ยดูสิ
เบียร์แค่
บ๊ายบาย